พอกินครับบ่ต้องเฮ็ดหลายพี่น้อง มารับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่น้ำมันหน่อยๆต้องใส่น้ำมันหลาย นี่ครับ น้ำตกพี่น้อง เกลือครับโรย โรยจังหน่อยพี่น้อง มารับชมกันน้ำตกหมู ติดมัน นี่ครับ ข้าวคั่วครับพี่น้องตำสดๆร้อนๆจากครก นี่ครับมะนาว มะนาวขวดครับ น้ำมะนาว ใส่เยอะครับเปรี้ยวครับ ผัก หอมผักชีผักหอมเปรย์หอมแดง ใส่เป็นลูกเลย ใส่ลงไป นี่ครับสีสัน อันนี้คนครับ
พูดทำอะไรเนี่ย
น้ำตกหมู น่าอร่อย น่ารับประทาน นี่พี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับบ่าวอ้วน อีกเช่นเคยครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าสาวจ้อยจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้บ่าวอ้วนมีเมนู น้ำตกหมูครับพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆน้ำตกหมูแซ่บๆพี่น้อง เมนูสาวจ้อยครับพี่น้อง
มะม่วงซุป
ข้าวเหนียวมะม่วงครับมะม่วงสุกครับ
ข้าวเหนียวเป็นปั้น
นี่ มะม่วงมันยังไง ครับอีกเมนูครับยำครับ
เอาเลยเด้อปั่น
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ
คำโปมแล้วเด้อ คำโปมแล้ว
นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
ใบมะกอก
มาครับมา มาพี่น้อง นี่ นุ่มมันครับ น้ำกรอบครับ น้ำกรอบหน้าบ้านครับ แซ่บไปรอบ นุ่มๆครับ อื้อหือ โอ้แซ่บพี่น้อง เมนูน้ำตกหมูครับ
พี่ก็ไปหาป่า
ติดมันครับ
ก็ไปหาป่า
อืมไปกับป้าเพ็ญเนี่ย
นี่ ติดมัน น้ำตกหมูครับ อืม ครับ จำเลย ครับ นี่สาวจ้อยข้าวเหนียวมะม่วงครับพี่น้อง อีกเมนู ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> ข้าวข้าวเหนียวมะม่วงครับ หวาน หอมนะ อืม เมนูสาวจ้อยครับ แซ่บพี่น้อง
ก็จอยกินได้เบิดมือแล้วเข้ากับมะม่วง
ยำครับ
เป็นที่บสุดใจแต่เพชรขนาดนี้
อ๋อลืมบอกพี่น้อง ย่านบ่เผ็ดครับ การบักพริก เอาเครื่องนึ่งก่อนพี่น้องโอ้ย ลองมึงก่อน นี่ครับ อืมหอม เหนียว เมนูเช้าอะไรพี่น้องเนี่ย คือเก่าครับเช้าสิบเอ็ดโมงครับ ยำครับ ชิมยำก่อนพี่น้องชิมมึงยำก่อน ยำหมูยอ อืม แซ่บ
ต้นมันไปใส่
ติดมันเนี่ย ร่าง เราจะกินแต่มันมันมันแหละครับนี่
กินแต่บนใหญ่น้องกะ
พี่น้องมา มาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากับเบาอ้วนกับสาวจ้อยเด้อ
มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน ตอนมันมัน
เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คนติดตามเก่าติดตามใหม่นะพี่น้องเด้อ
เพื่อนเพื่อนไม่ได้กลับไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ หืม
มากินข้าวนำกัน
ทำไมคะ
ไม่ได้อ่ะ
เห็นประเพลงกับลุงอ้วนไหม
ไหนอยู่ไหน
แซ่บหลาย
ตาจ้อยเริ่มทุนเลยเด้อ
เด็กน้อยก็หลายอ่ะพี่น้องวันหยุด ได้อยู่ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บเอ้ย มาเด้อมาเด้อ พี่น้องท่านไหนเข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับกดติดตามกดกระดิ่งนี่สำคัญครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวอ้วนกับสาวจอยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนกับสาวจอยก็ลาไปก่อนด้วยปั้นข้าวปั้นนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อะไรกัน หืม